สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมมาบอกเคล็ดลับการเด็ด กิ่งเก๋งจีนนะคะ เด็ดกิ่งเก๋งจีนอย่างไรส่งลูกค้า ให้ประทับใจนะคะ ก็คือเคล็ดลับการเลือกเก๋งจีนของเรานะคะ ก็คือจะเลือกกิ่งที่ค่อนข้างแก่ แล้วก็เรามีวิธีการเด็ดที่ แบบว่าไม่ช้ำนะคะ ก็คือเคล็ดลับส่วนตัวที่อยากจะบอก ท่านผู้ชม อ้าว อันนี้มีดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็เพิ่งมีดอกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดจำหน่ายนะคะ ตัวนี้ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็เดี๋ยวดอกออกก่อนนะคะ เราค่อย สอบถามกันมา วิธีการคัดเลือกเก๋งจีน เด็ดอย่างไรให้มีคุณภาพแล้วก็ต้นไม่ช้ำ ก็คือเมื่อเราเลือกเก๋งจีนที่มีกิ่งแก่นะคะ แล้วก็บิดเลยค่ะ บิดเบาๆนะคะ ไม่ต้องใช้มือกระตุก นี่ได้แล้วนะคะ หนึ่งกิ่ง กิ่งต่อไปก็เช่นเดียวกันนะคะ เคล็ดลับคือไม่ให้ช้ำก็คือใช้ ระบบบิดนะนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะไม่ช้ำกิ่งที่ได้มาก็ คนปลูกก็ประทับใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถ แตกหน่อ ได้ ในเวลาอันรวดเร็วนะคะ แม้จะเป็นกิ่งสด
แล้วสมน้ำหน้า
หลังจากที่เราคัด สายพันธุ์ไว้สำหรับส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เคล็ดลับของเราก็คือเราเลือกกิ่งกิ่งที่แก่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ เราจะมาดูวิธีการห่อ การเลือกกิ่งที่แก่ส่งให้กับลูกค้าก็คือจะทำให้ ลูกค้าไปปลูกแล้วก็ เจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะการที่เราใช้กิ่งอ่อนจัดบางครั้ง กว่าจะถึงลูกค้า บางครั้ง ก็บางคนก็ยังไม่เคยปลูก ก็จะทำให้โอกาสรอดน้อยมาก ฉะนั้นเราก็เน้นเรื่องกิ่งที่แก่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการห่อส่งลูกค้าของเรากันนะคะ ว่าห่อยังไงไม่ให้สินค้าของเราช้ำ ก่อนอื่นเราก็ใช้น้ำนะคะ น้ำเปล่า จิ้มที่ทิชชู่ ให้ชื้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ห่อด้วยทิชชู่เบาๆ กิ่งเก๋งจีนนี่ส่วนใหญ่จะบอบบางนะคะ และวิธีการเลือกซื้อเก๋งจีนถ้าเป็นกิ่งแก่ก็คือเราจะดูที่ปลายติ่งนี้นะคะ จะมีรากออกมาให้เราหนึ่ง หนึ่งเส้น หนึ่งถึงสองเส้นนะคะ แสดงว่ากิ่งนี้พร้อมชำต่อไป ฉะนั้นเวลาชำแล้วก็จะง่ายในการเจริญเติบโตนะคะ ม้วนเป็นกลมๆแบบนี้ ป้ายน้ำก็คือจะให้กระดาษติดได้ดีนะคะ แล้วก็มีความชื้นนิดๆ ทำให้กระดาษนุ่มนะคะ ไม่ระคายผิวเก๋งจีนได้แล้วนะคะ หนึ่งต้น อันนี้ก็คือเคล็ดลับการห่อเก๋งจีน นี่นะคะ ใช้น้ำป้ายปลายปลาย อาจจะแฉะนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเป็นเป็นปลายที่เราจะใช้สำหรับห่อ พอพันรอบแรก ผิวของเขาก็จะไม่ระคายเคืองต่อผิวเก๋งจีนของเรานะคะ ก็หมุนไปได้เรื่อยๆค่ะ ความชื้นก็เก็บอยู่ในเก๋งจีน ก็จะทำให้การม้วนแน่นขึ้นนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับการส่ง ม้วนแค่นี้พอค่ะ ไม่ต้องมีอะไรติดนะคะ แล้วก็ใส่กล่อง ให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ วางให้เป็นระเบียบ เพียงเท่านี้ก็ไปถึงลูกค้าได้อย่างสดแล้วก็ไม่ช้ำด้วยนะคะ ก็ฝากขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามแล้วก็สั่งสินค้ากันมานะคะ เก๋งจีนก็ขอบคุณมากมายค่ะ และก็ขอให้มีความสุขในการปลูกนะคะ ขอบคุณที่ติดตามทางช่อง Tangmo WOW มาโดยตลอด ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ